มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดควบกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีดูสิหายไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกลับกลับกลับมาวิ่งเหาะเหาะเลาะลัดแนวพงไพรมาเหาะย่างไปในพงไพรวิ่งเหาะเหาะเหาะมาช่างสง่าดูท่าเข้าทีเจ้ามาแสนดีท่าพงพีวิ่งเหาะเหาะเหาะมาวิ่งเหาะเหาะเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดควบกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีดูสิหายไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกลับกลับกลับมาวิ่งเหาะเหาะเลาะลัดแนวพงไพรมาเหาะย่างไปในพงไพรวิ่งเหาะเหาะเหาะมาช่างสง่าดูท่าเข้าทีเจ้ามาแสนดีท่าพงพีวิ่งเหาะเหาะเหาะ มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดควบกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีดูสิหายไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกลับกลับกลับมาวิ่งเหาะเหาะเลาะลัดแนวพงไพรมาเหาะย่างไปในพงไพรวิ่งเหาะเหาะเหาะมาช่างสง่าดูท่าเข้าทีเจ้ามาแสนดีท่าพงพีวิ่งเหาะเหาะเหาะมาวิ่งเหาะเหาะเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดควบกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีดูสิหายไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกลับกลับกลับมาวิ่งเหาะเหาะเลาะลัดแนวพงไพรมาเหาะย่างไปในพงไพรวิ่งเหาะเหาะเหาะมาช่างสง่าดูท่าเข้าทีเจ้ามาแสนดีท่าพงพีวิ่งเหาะเหาะเหาะ
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Kristallkraft. Das wollte ich nicht. Aber ich habe nicht Ich wollte ihn aber ich habe ich habe das schon hingehängt.
เห็นทางเขา
Ich muss noch einen Kunden besorgen. Versuchen könntest du die 2 Stunden machen.
อ่ะพี่มาแล้ว
Ich habe da
อ่ะไปWeingPing WeingPing มา วิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ววิ่ง มาเดี๋ยวตรงนี้สิ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดควบกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีบ